วิธีตั้งค่าวันที่นะครับ กดตัว M 1 ครั้ง 2 ครั้ง กดเลื่อนลงมาทางขวามือนะครับ เป็นตัวนี้กดโอเค แล้วกดลูกศรลงมาอันที่ 3 กดโอเค แล้วก็เลือก ต้องกดตัว M นะครับ กดตัว M ลงมาด้านล่างก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นวันเดือนปี ตอนแรกมันจะเป็นเดือนวันแล้วก็ปีนะครับ กดลูกศรขวามือ อันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปี นี่กดเลื่อนขึ้นก็คือกดตัว M แล้วก็เลือกวันที่ ในการกดลูกศรครับ แล้วก็เลื่อนก็กดตัว M แล้วกดเลือกวันที่ กดอันนี้เลือกเดือนนะครับ เดือน 9 แล้วกดตัว M อีกหนึ่งครั้ง ก็กด อันนี้จะลดลง อันนี้จะเพิ่มขึ้น เป็น 2021 ครับ อันนี้ก็คือตั้งเวลา นี่จะเป็นชั่วโมง อันนี้จะเป็นนาที อันนี้จะเป็นวินาทีครับ พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วกดตัว M อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนละ